เอาละมาดูตัวเลขของโควิดให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนนะครับในเช้าวันนี้นะครับตัวเลขมาหน่อยครับ
ทักทายกัน ค่ะของเช้าวันนี้เลยนะคะ
ตัวเลขดีใช่ไหมวันนี้
ตัวเลขนะจะบอกว่าดีก็ไม่เชิงเนี่ยหนอม
ก็ต้องดีอ่ะเพราะมันไม่ถึง 3,000 นะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ไม่ถึง 3,000
2,927 นะ
ก็เพิ่มจากเมื่อวานในเรื่องของตัวเลขผู้เสียชีวิตแค่นั้นนะคะ
ครับ
ไปดูกันค่ะตัวเลขติดเชื้อวันนี้ของศูนย์ข้อมูลโควิด -19 นะคะติดเชื้อ 2,927 ค่ะทำให้ตัวเลขสะสมอยู่ที่ 2,203,622 นะคะ
ครับ
เสียชีวิตวันนี้เพิ่มจากเมื่อวานนะคะวันนี้ตัวเลขอยู่ที่ 18 คนค่ะแต่ก็ต่ำกว่า 20 นะ
2,927 นี้ถือว่าต่ำที่สุดไหมมิ สองวันนี้มี
2,900 ใช่ใช่ในปีนี้พี่หนอมในปีนี้
ในปีนี้ใช่ไหมก็แปลว่าเราหลุด 2,000 มาหลุด 3,000 มาเป็นครั้งแรก
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อวานยัง
ก็คือในวันนี้วันที่
3,000 อยู่
3 มกรา
ใช่ค่ะ แล้วก็
แสดงว่าตัวเลขดีเพราะว่าเรากลัวว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่ตัวเลขมันจะพุ่งไง
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้ามันจะฟักตัวอยู่ตอนนี้ก็มันก็ยังไม่แสดงอาการนะรออีก7 วันใช่ไหมเป็นอย่างน้อยนะ
ใช่ 5 ถึง 7ไปเลยเนาะพี่หนอมต้องรอ่ดูค่ะ
ใช อันนี้ตัวเลขวันนี้นะ
ส่วน หายป่วยวันนี้นะคะพี่หนอมก็น้อยกว่าเมื่อวานเล็กน้อยนะคะอยู่ที่
ครับ ครับ
2,903 รายแล้วก็หายป่วยสะสมอยู่ที่ 2,150,207 ราย
ครับ
รักษาตัวอยู่ 33,114 รายเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานเล็กน้อยค่ะไม่ถึง 10 คนนะเมื่อวานนี้รักษาอยู่1ตัวเลขท้ายคือ108แต่วันนี้อยู่ที่114นะคะ
ครับ ไปดูตัวเลขที่ผมให้คุณผู้ชมดูย้อนหลังนิดหนึ่งแล้วกันตัวเลขของโลกนะครับ
จ้า
นี่นะตัวเลขของโลกนี้คือวันที
วัน่ที่31ธันวาคมปีที่แล้ว
31 ย้อนไปนะดู286 ล้านนะ
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยวันที่31ธันวาคมเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรวมกันทั้งโลกเนี่ย
1,800,000เลยพี่หนอม
1,874,615 รายเกือบ 2 ล้านในวันเดียว
ค่ะ สูงมาก
สูงมากสูงมากเพราะว่าสหรัฐอเมริกานี่ปาไป 500,000 กว่า
ใช่ค่ะ
สหรัฐอเมริกานี่ 565,987 นะครับและอังกฤษนี่ 189,213 เนี่ยถ้าดูถึงฝรั่งเศสด้วยในร่วม 200,000
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี้ตัวเลขให้คุณผู้ชมได้ดูตรงนี้ค่อนข้างเยอะมาก
อันนี้31ธันวา
1,800,000 นะครับ
แล้วก็เสียชีวิตของวันที่31ธันวาเนี่ย 6,758 เลยนะคะ
ครับ ทีนี้ไล่ภาพถัดไปนะครับ
วันที่1 มกราคม 65
ถัดไปก็เป็นวันที่1มกราคมนี้ตัวเลขของโลกนะ
ลดลงค่ะพี่หนอม
ตัวเลข จาก286ล้านมาเป็น288ล้าน
ค่ะ
นะครับ
แต่ติดเชื้อเนี่ยอยู่1,632,824ค่ะลดลง
1.6 ล้าน นะครับทั้งโลกนะ
ค่ะ
สหรัฐอเมริกานี่ 443,677 อังกฤษ
ค่ะ
189,846 ให้ดูตรงนี้นะ1 ถึง 5เนี่ยนะ
จ้ะ
แล้วก็
วันที่ 2
วันที่2ธันวาคม
1,187,125ค่ะนี่ที่เพิ่มใช่ค่ะ
ลดลงมานิดหนึ่งเพราะอเมริกานี่ลดลงมาเหลือ 161,398 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวเลขของวันนี้ตัวเลขของวันนี้ของ Worldometer เนี่ยครับ
ค่ะ
190,549,377นี่ตัวเลขวันนี้ล่าสุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ค่ะ
ครับนี่คือตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อก็เร็วมากนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงต้นปีนี้นะ
เรียกว่าก้าวกระโดดได้เลยนะพี่หนอม
เพราะมันล้านกว่าล้านหนึ่งล้านล้านห้าล้านหกล้านแปดขึ้นมาสูงสุดนะครับแล้วก็วันนี้ก็ตัวเลขก็ลงไปนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นี่คือเรื่องของสถานการณ์ของโควิดนะให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
ค่ะซึ่งทั่วโลกนะคะของวันนี้นะคะพี่ถนอมที่เป็นตัวเลขติดเชื้อ New Case นะคะอยู่ที่ 796,518 ค่ะ
วันนี้นะ
นี่ค่ะแล้วก็เสียชีวิตวันนี้นะคะ
ต่ำล้านนะวันนี้นะต่ำล้านนะ
2,830 ใช่ค่ะ
ครับ
แต่อันดับ1ยังเป็นสหรัฐนะคะส่วนอันดับ2นี่ UK ค่ะ
ครับ
อันดับ2ของ UK นี่อยู่ที่ 137,000ฝรั่งเศสอยู่ที่
ดูฝรั่งเศสหนูดูฝรั่งเศส
58,000 นะคะพี่หนอม
อิตาลี
อิตาลีนะคะเดี๋ยวนะคะอิตาลีอยู่ที่ 61,000 ค่ะ
ครับก็ลดลงมานิดหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ครับผมเข้าใจว่าหลังปีใหม่ยังไม่ได้วัดกันเท่าไหร่มั้ง
ให้คุณผู้ชมได้เห็น
ฮะ
หลายประเทศก็
มีผลนะมีผลนะ
ยังมีประท้วงอยู่นะพี่หนอม
ในช่วงเทศกาลนะ มาดูของประเทศไทยของเรานะครับดูรายภาคให้คุณผู้ชมนะครับกรุงเทพมหานครเนี่ย
เมื่อวานเนาะตัวเลขเมื่อวาน
นี่ตัวเลขเมื่อวานใช่ไหมวันก่อนนั้นน่ะกรุงเทพเนี่ยแพ้ชลบุรีใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือเมื่อวานนั่นแหละพี่หนอมกรุงเทพแพ้ชลบุรีนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ชลบุรีเนี่ย442อ่ะขึ้นมานะคะเมื่อวานกรุงเทพเนี่ยแค่366
ครับ เมื่อวานมัน ครับ
คือที่มีบอกว่าแค่นี้ก็คือว่าตกมาอันดับ2แล้วนะคะแต่ก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ถือว่ายังต้องเฝ้าระวังอยู่นะคะ
ครับ เดี๋ยวไล่ภาพไปเรื่อยๆนะไล่ภาพไปนะ
นี่ให้คุณผู้ชมได้เห็น ค่ะแล้วก็เนี่ยภาคตะวันออกจะเป็นภาพถัดไปนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะภาคตะวันออก
ครับ
442พี่หนอม เห็นบอกว่าระบาดที่เป็นคลัสเตอร์เนี่ยอยู่ที่บางละมุงนะคะ
สูงที่สุดนะ
ภาคเหนือนี่ก็ยังเป็นเชียงใหม่อยู่ค่ะ85นะคะอันดับหนึ่ง
ครับ
ส่วนภาคอีสานนะคะพี่หนอม โอ้ยเมื่อกายหน้าผากค่ะพี่น้องทางอุบล
อุบลราชธานีมันมีคลัสเตอร์อยู่ใช่ไหม
เป็นคลัสเตอร์ที่เขาใช้คำว่าร้านอาหารกึ่งผับ
ครับ
ก็คือก่อนหน้านี้เคยเป็นผับแต่มาเปลี่ยนเป็นร้านอาหารรูปแบบ
อันนี้ตั้งแต่ก่อนสิ้นปีนะ
ใช่เป็นคลัสเตอร์ที่บอกได้ว่ามีผู้สัมผัสเสี่ยงแล้วก็เสี่ยงทั้งเสี่ยงต่ำเสี่ยงสูงแล้วต้องกักตัวเนี่ยเยอะมากตอนนี้เปิดโรงพยาบาลสนามแล้วนะคะหลังจากที่ปิดไปในช่วงเดือนพฤศจิกายนแล้วก็คุณหมอโอภาสก็ลงพื้นที่ไปเมื่อวันก่อนด้วยนะน่าเป็นห่วงค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวค่อยมาติดตาม
ทางใต้ก็ดีขึ้นนะนคร128นะระนองไม่มีผู้ติดเชื้อนะเป็นศูนย์นะเมื่อวานนี้นะครับส่วนภาคตะวันตกก็ทรงๆนะครับตัวเลขนะ
จ้า ค่ะ ทรงๆใช่ค่ะ
ไปดู10อันดับก็จะเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าชลบุรีใน442นะครับกรุงเทพ366ไม่บ่อยครั้งที่กรุงเทพจะไม่ใช่บ่อยครั้งอ่ะเป็นครั้งแรกเลยที่กทมเนี่ยเป็นที่2นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกนั้นเป็นที่1มาโดยตลอดเพราะว่าจำนวนประชากรเยอะกว่ามากเมื่อเทียบกับจังหวัดชลบุรี
ค่ะ
อุบลราชธานีมาเป็นที่3 304 นครศรีธรรมราช 128 ขอนแก่น100ถ้วนๆเลยอ่ะ
ค่ะ
นะครับสมุทรปราการ 90 เชียงใหม่ 85 ภูเก็ต 84 อุดรธานี 65 จังหวัดระยอง 57 แล้วก็เมื่อวานนี้ถึงเมื่อวานนะ
ค่ะ
ฉีดวัคซีนกันไปแล้ว 104,687,700 โดส
ค่ะ
เมื่อวานนี้ฉีดไปแค่เพียง 9,399 นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมใครจองเข็ม3หรือว่าใครมีนัดฉีดเข็ม3พิมพ์เข้ามาหน่อยนะเป็นยังไงวันไหนบ้างนะคะ
ครับ